สวัสดีครับ อยู่กับช่องดินด่วนสายล่องพิบูลครับ ดูรถใหม่ๆมาเยอะละ ไม่ว่าจะเป็นมาร์คทีไม่ว่าจะเป็นมาร์คเอก เอามาดูคุณปู่กันบ้างครับ เจ้าโคมัสุครับผม PC 120 รุ่น 2 ครับผม โอ้ เจ้านี่จวดครับ จวดจวด เร็วครับเร็ว มา อ้าวมีการ
ไปเบิ่งค่ะ ว่ารถมันอันเข้าได้อยู่บ่
เออได้ไปเบิ่งหรอก ได้ไปเบิ่งหรอก ฮะ
ว่าหยังดอก
อ่ะ ต้องขออภัย ติดธุระแป๊บหนึ่งอ่ะเริ่มต่อละได้ โอ้ รอ รอครับ รอแป๊บหนึ่ง กำลังคุย อ่ะดูกันต่อครับทีนี้ คุยเรื่องงานอยู่ โอ้มีโหลดนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เร็วครับคันนี้เร็ว ในบรรดารุ่น2นะครับในบรรดารุ่น2คันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมใช้ได้ครับเร็วครับ โอ้ ก็ได้วันละ130 140เที่ยวอยู่ครับ ถ้าเป็นงานเที่ยวนะถ้างานเหมาก็อยู่ประมาณ120เที่ยวครับต่อวัน รถคันนี้ ทีมงานโชคอนุชิตครับผม โนนหลักห้าส่งเข้าประกวด จากอู่รุ่งเจริญการช่างครับผม สุดจัดครับสุดจัดคันนี้ โอ้ โอ้ อุ้มใหญ่เลย เร็วครับเร็วเร็วเร็วคันนี้ เอาไว้เราสักก่อนไปลงงานหมอสักก่อนไปลงงานหมอสักก่อน เดี๋ยวขี่รถเขาไปเบิ่งหรอก โอ้ปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้วไปไปไป โอ้ ต่อไปเป็นรถเสียยาวครับเย้ โอ้เร็วครับเร็วเร็ว นี่รถเสียแฟ้มมาแล้วรถเสียแฟ้ม โอ้เร็วครับเร็วเร็วเร็วคันนี้ ตระกูลโคมัตสุรุ่น2เนี่ยนะคันนี้ก็ถือว่าผ่านครับ เร็วจัดครับ สุดติงกระดิ่งแมวเลย แจ๋ว สุดครับสุดสุดคันนี้ โอ้ปล่อยแล้วครับ มารถเสียแฟ้มหรือว่ารถใคร รถป๋าชู115ครับ standard หวานเย็นครับ คันนี้ สอสุนิสา มา เลี้ยงหน้ากระดานเข้ามา เจ้าเอ็มบอกว่าเลี้ยงหน้ากระดานเข้ามาเลย ตักทันก็ทันไม่ทันกูก็จอดนอนว่างั้น อย่า โอ้สุดจัดครับสุดจัดครับ ถือว่าเร็วเร็วจริงครับเร็วจริงครับในตระกูลรุ่น2นะครับ วิ่งใกล้ครับวิ่งใกล้ ประมาณสัก800 เมตรครับผม รถ5 คัน ก็รอนิดนึงครับ รถผมจอดครับวันนี้ เสียโป้งมาอีกแล้วออกไปเมื่อกี้ โอ้สุดจัดครับ เร็ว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 สุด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 115ไม่แพ้ใครในโลกครับผม สู้ตายเหมือนกันครับ115คันนี้ มึงวิ่งได้กูก็วิ่งได้เหมือนกันว่างั้น มึงวิ่งได้กูวิ่งไม่ได้สักพักเดี๋ยวกูก็วิ่งได้เองไอ้ยา ปล่อยแล้วครับ นี่ครับการลอกนาครับการลอกนาสักฝั่งอำเภอพิบูลมังสาหารจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะคืนดินหน้าไว้ให้เขาครับ เพราะว่าถ้าเราลอกดินไปหมดไม่เหลือดินหน้าเวลาทำนา กว่าจะมีปุ๋ยมันก็ใช้เวลาหลายปีครับเราต้องคืนดินหน้าเนี่ยเห็นไหมครับนี่เราคืนดินหน้าไว้ให้เขาครับ เราจะคืนดินหน้าไว้ให้เขานะครับเนี่ย เพราะว่าจะได้ทำนาก็จะได้มีเชื้อดินเก่าด้วยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ย โอเคพอหอมปากหอมคอครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งติดตามด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดคลิป เด็ดๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย